สวัสดีครับพบกับริชาร์ดเกนี่เช่นเคยครับกับรายการไม่เจาะไม่เจอวันนี้ครับช่วงเจาะมุมอร่อยเราอยู่ที่นี่นะครับข้าวหมูทอดพงแตก ซอยสิริเกษมพุทธมณฑลสายสามจะเป็นยังไงนั้นรอดูเลยครับ นัดเด็กๆไว้นะไม่รู้อยู่ไหนตามหาอยู่ อ้าวนี่ไงมาเลยสวัสดีครับ โอเคแนะนำตัวกันเลยชื่ออะไรกันครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อมิกกี้ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อฟ้าใสค่ะ
โอ้เสียงดังฟังชัดเลยนะครับ รอดูกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยพี่พามากินอะไรหิวไหม
หิวแล้วค่ะ
หิวครับ ไป ร้านหมูทอดพงแตก เมนูอะไร <laughs> เมนูเด็ดครับ
อย่างที่บอกเลยครับก็คือหมูทอดครับ
ครับ
หมูทอดนี่จะ เป็นเมนูที่อ่าขายดีแล้วก็จะมีพวกไก่ทอด
ครับ ครับอืมไก่ทอดก็มีเหรอ
ใช่ครับแล้วก็หมูแล้วก็จะแบ่งเป็นสองอย่างนะมีหมูเนื้อล้วนกับหมูสามชั้นก็แล้วแต่ชอบ้
ครับ โอ
ครับผม
ครับ
แล้วก็จะมีพวกท็อปปิ้งไข่ต้มหมูเชียงหมูยอ
ครับ อืม
แล้วก็มีต้มยำนะครับต้มยำน้ำข้นน้ำใส
ครับ
ครับผม
ต้มยำนี่เป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวครับหรือ
อ่าเป็นกับข้าวครับเป็นต้มยำ
เป็นกับข้าว
หมูทอดต้มยำไก่ทอดต้มยำเห็ดเนี้ยครับ
อ๋อ
แต่หมูทอดไก่ทอดเนี่ยเราใส่เห็ดอยู่แล้ว
ครับ
ครับผม
อืมเอาครับอ่าเด็กๆกินอะไรกันเอาข้าวหมูทอดแล้วกันมา
ได้ครับผม
โอเคครับขอสามจานแล้วพี่
ได้ครับผม
ครับผมไป โอ้โห โอเคครับสวัสดีพี่เต้นะครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับพี่เต้ครับร้านนี้เนี่ยเปิดมานานหรือยังฮะ
อ่าเปิดมาหนึ่งปีกว่าๆครับ
หนึ่งปีกว่าๆโอ้
ใช่ครับเปิดมาก็ช่วงโควิดเลย ใช่ครับผม
คือเปิดก่อนโควิดเลยหลังโควิด
อ่าเปิดก่อนโควิดแป๊บหนึ่งครับ
แป๊บหนึ่ง
ใช่ครับ
หนักไหมครับ
ก็ยังดีที่เราทำ Delivery ไว้รองรับตั้งแต่แรกอะครับ
อ๋อโอเค
ใช่ครับ ประมาณนั้น
แล้วพี่ทำเกี่ยวกับพวกหมูทอดหมูอะไรอย่างเงี้ยคือมานานยังครับหรือว่าเพิ่งทำตอนนั้นเลย
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยงานหลักของผมผมเป็นสถาปนิกรับออกแบบก่อสร้าง
ครับ
ใช่ครับ
อืม
ก็เลยว่าอ่าแล้วพอดีอ่าประจวบเหมาะกับ ที่ตรงเนี้ยมันใกล้โรงเรียน
ครับ
ก็เลยมองว่าเราก็เคยเรียนโรงเรียนนี้ทำยังไงให้ มีร้านข้าวที่ อ่าอิ่ม
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องใช้เงินเยอะ
อืม
เราก็มีสูตรหมูทอดที่เรา จะได้จากคุณย่า
ครับ
<clears throat> ใช่ครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเคยกินตอนเด็กๆแล้วอร่อยมันกินง่ายของทอดเนี่ยอยู่โรงเรียนมันก็กินง่าย
ครับ อ่า
ก็เลยว่าเออเรามาทำตรงนี้ดีกว่าแต่ก่อนทำเนี่ยเราก็เนื่องจากเราไม่มีความรู้เราก็ไปเรียนครับ
ครับ
แล้วก็โชคดีที่เพื่อนสนิทเป็นเจ้าของร้านอาหารใหญ่ก็เลยอ่าไปคุย
อืม
ก็จะมีพวก เรสซิปี พวก เอส โอ พี มาควบคุมต่างๆนานา ก็เลยทุกจานเนี่ยจะมีรสชาติเหมือนเดิมปริมาณเท่าเดิมทุกจาน
ครับ
เราขายเป็นอ่า standard เป็นมาตรฐานเพราะเรื่องความอร่อยความอร่อยทุกคนมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว
ถูก
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
อืม แจ๋วมากเลยอ่ะเด็กๆมีอะไรถามไหมครับ
เออเวลาเปิดปิดร้านแล้วมีวันหยุดไหมครับ
ครับผม อ่าร้านเปิดทุกวันครับเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงบ่ายสาม
ครับ
แต่ถ้าช่วงวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็หกโมงเนี่ยได้ทานแล้วเพราะว่าเช้าๆเนี่ยจะมีเด็กนักเรียน
ครับ
กับผู้ปกครองเนี่ยจะจะมาก่อนเลยเพราะว่ามันใกล้โรงเรียนมากครับผม
ร้านนี้มีประวัติความเป็นมายังไงบ้างคะ
มีประวัติความเป็นมายังไงใช่ไหมครับอย่างแรกก็คือ อยากใช้ของดี ในราคาที่ถูกให้จับต้องได้ทำยังไง เราก็เลยมองว่าเราต้องพยายามพัฒนาสูตรก่อนเราได้สูตรมาก็จริงแต่เราก็ต้องมาลองทานกันก่อนลองทานกันดูแล้วก็ลองอย่างเช่นถ้าสังเกตดีๆเนี่ย
ครับ อ๋อ
ตัวแป้งเนี่ยจะแยกออกจากตัวเนื้อ
อ๋อใช่
ใช่เพราะว่าเรามองว่าของทอดเนี่ยพอทอดไปแล้วเนี่ย ทานเลยเนี่ยอร่อยแน่นอน
ครับ
แต่ถ้าทิ้งไว้เนี่ย ความกรอบมันจะหายไป เราก็เลยดึงเอาแป้งเนี่ยออกมาจากตัวเนื้อสัตว์ใช่ครับเพราะว่าแป้งเนี่ยมันสามารถอยู่กรอบได้นาน
อ๋อโอเค
ใช่ครับประมาณนั้นครับผม
ก็ผมว่าแค่นี้ก่อนดีกว่าครับเพราะว่าลูกค้าพี่เต้เยอะเลยนะครับผมโอเคขอบคุณพี่เต้นะครับผมขอบคุณมากครับเอาล่ะเด็กๆมาเริ่มกินเลยดีกว่ามาโซยเลยพี่หิวมากแล้วเนี่ย
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ เอาละครับพบกับช่วงที่สองไม่เจาะไม่เจอวันนี้ครับเราอยู่กันที่วัดม่วงเพชรเกษมหกสิบเก้าจะเป็นยังไงนั้นรอดูเลยฮะ
อืม เออกราบพระก่อน อืม อืม
นมัสการครับหลวงพ่อ
อ่าขอโมทนาบุญนะ
ครับ ครับ ก็เดี๋ยว พวกเรานะครับ ก็จะขอรบกวนเวลาหลวงพ่อถามคำถามเกี่ยวกับธรรมะแล้วก็คติธรรมนะครับ
ได้นะขอเจริญพรก่อนอื่นขอเจริญพร รายการไม่เจาะไม่เจอนะที่ตั้งใจมาเผยแพร่ธรรมนะที่วัดม่วงนี้ขอโมทนาบุญแล้วก็ขอบใจนะ
พระสูบบุหรี่ผิดศีลไหมครับ
จะว่าผิดก็ผิดนะ มันเข้าอยู่ในศีลห้าของทางโลกด้วย สิ่งที่เสพและมึนเมา ทำให้ขาดสติ เหล้ายา บุหรี่ เมรัยก็คือเครื่องดองของเมาทั้งหลายยาเสพติดต่างๆเหล่านี้ล้วนผิดศีล ถ้าเป็นเสพติดนี่ก็จะผิดกฎหมายด้วยทำให้คนอื่นเสียสติ ไม่รู้ตัวนะที่เรียกว่ายาบ้านั่นแหละทำให้บ้าเสียสตินะ ผิดอยู่แล้วนะ
ถ้าหนูโดนตัวหลวงพ่อหนูจะบาปไหมคะ
มันอยู่ที่เจตนานะถ้าเซมาโดนไม่มีเจตนาอะไรก็ไม่บาป นะ อย่างเช่น หนู ตกน้ำอย่างเนี้ย ถามว่าพระจับตัวผู้หญิงไม่ได้คนเข้าใจกันแต่ความจริง อยู่ที่เจตนา ถ้าพระไม่ช่วยปล่อยให้เด็กจมน้ำพระก็จะบาปอีก ไม่เป็นไรนะไม่มีเจตนาในทางราคะทั้งหลายไม่มีก็ลงไปช่วยอุ้มเด็กขึ้นมาจากน้ำให้เด็กไม่จมน้ำตายกลับเป็นบุญด้วยนะไม่เป็นบาปนะ
ถ้าผมบวชเณรหรือบวชพระ แล้วแอบฉันมาม่าตอนมืด ผิดศีลไหมครับ
ก็ ผิดอยู่แล้วนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่มันอิ่มนี่นะ เป็นธรรมชาติบางทีเด็กก็เผลออย่างเล็กๆสิบสองสิบสามขวบสิบขวบแปดขวบนี้ยังสติไม่สมบูรณ์ก็เลยยังเผลอบางทีเผลอก็จิบจิบนิดหน่อยได้ไม่เป็นไรเป็นศีลข้อที่หก แค่ศีลขาดไปต่อศีลได้ ต่อศีลได้นะขาดก็ต่อได้นะแต่อย่าไปว่าพระพุทธเจ้าไม่ดี
ก็
พระธรรมไม่ดีพระสงฆ์ไม่ดีอันนี้บาปมากเลยขาดจากความเป็นเณรเลย
แต่ว่าไม่โดนปาราชิกถูกไหม
ไม่ไม่ไม่เณรไม่มีปาราชิกมีแต่แค่ ศีลขาดปาราชิกของเณรก็คือเทียบก็คือ ตำหนิพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าไม่ดีนั่นแหละเป็นปาราชิกคือขาดจากความเป็นเณร
บวชชีถือศีลกี่ข้อคะ
แปดข้อลูกเอ้ยแปดข้อนะแปดข้อ ถือศีลแปด
แล้วนอกจากศีลห้าเนี่ยยังต้องถืออะไรอีกครับอีกสามข้อ
ของอ๋อก็
ใช่ครับ
ห้ามทานอาหารในเวลาวิกาลคือเที่ยงไปแล้วนะ นะ ห้าม นอนที่นอนสูงใหญ่ภายในมินสำลี นะ นอนเตียงนอนฟูกใหญ่ๆไม่ได้นอนเตียงใหญ่ไม่ได้แล้วก็ ข้อสุดท้ายเยอะหน่อย ห้ามแต่งตัว เขียนคิ้วผัดหน้าทาแป้งนะ ไปร้องเพลงเต้นรำอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของแม่ชี แม่ชีต้องอยู่ในคล้ายๆเณรนั่นแหละนะ แต่ว่า แต่ว่าแม่ชีนี่ก็ รับปัจจัยได้ เพราะชีต้องใช้มาทำบุญช่วยเหลือพระอย่างนี้นะ อันนั้นมากกว่ากันนิดหน่อยนะเณรมากกว่าหน่อยนะ
อ่างั้นผมขอคติธรรมเกี่ยวกับเศรษฐกิจช่วงนี้หน่อยครับว่าจะต้องเอาตัวรอดยังไง
โอ้ ขยันขึ้นอันดับแรก อดทน อดทนอันดับแรกแล้วก็ขยันขึ้น ทำใจว่าเรามีโอกาส ทำความดีได้อยู่ได้ไม่ต้องกลัวนะ บางประเทศอดอยากยิ่งกว่าเรายังอยู่ได้เลยดังนั้นอดทนนะ อะไรไม่ควรซื้อไม่ควรจ่ายก็อย่าไปซื้อเพราะว่าที่ทำเกินไปก็คือ เที่ยวเล่นสนุกสนานเนี่ยอย่างเงี้ย นะบางคนที่เคยไป เข้าบาร์เข้าคลับเล่นการพนันอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะมีโควิดหรือไม่โควิดก็อยู่ไม่ได้ทางนั้นอันตราย นะ อบายมุขนี่เป็นปากทางแห่งความเสื่อมดังนั้นเราต้องงดเว้นจากอบายมุขเสีย นะนักเลงหญิงเที่ยวบาร์เที่ยวผับนักเลงสุรากินเหล้าเมายายาเสพติดอย่างเงี้ยนักเลงการพนัน เหล่านี้เป็นปากทางแห่งความเสื่อมเกียจคร้านการทำงานนะ ทำไมต่างชาติเขามาอยู่บ้านเราเขาจึงอยู่ได้สบาย เพราะเขาขยันเขาอดทนนี่คนของเรานี่ต้องขยันอดทนต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่นะโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ต้อง รู้จักเลี้ยงลูกด้วยการแนะนำในทางที่ดีให้เขาขยันให้เขาช่วยตัวตัวเองตั้งแต่เล็กต้องฝึกตั้งแต่เล็กนะ ไม่ใช่ว่าโอ้ สิบขวบยังล้างชามไม่เป็นเลยอย่างนี้ไม่ได้นะต้องฝึกตั้งแต่เล็กให้เหมือน คนจีนหรือคนฝรั่งเขานะที่เขา ฝึกลูกฝึกหลานเขาเก่งเด็กเขาสามขวบสี่ขวบทำกับข้าวเป็นแล้ว <laughs> นะก็อยากให้เอาสิ่งดีๆที่ ประเทศชาติ อื่นเขามีนะเอามาใช้กันนะอะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปทำนะให้ เข้าใจในภาวะธรรมเช่นนี้ ก็ให้อดทนนะอยากจะได้อะไรก็งดไว้ก่อนให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเสียก่อนแล้วค่อย ว่ากันไปตามเรื่องนะขอเจริญพร
ก็ผมว่าวันนี้ก็คงรบกวนเวลาหลวงพ่อพอสมควรแล้วครับหมดแล้ว
นะเข้าใจนะ ตั้งใจเรียนนะ โมทนาบุญขอบใจรายการนะขอให้รายการมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะขอโมทนาบุญนะสาธุสาธุ
เอาละครับสำหรับ ไม่เจาะไม่เจอช่วงที่สองของเราก็ได้จบลงไปแล้วนะฮะ
ส่วนใครที่ชอบการไปเที่ยวและเชิงพุทธศาสนา ต้องติดตามรายการเลยนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หนูขอเป็นตัวแทนกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ สายปากสายปากเล่นสายปาก สวัสดีครับพบกับริชาร์ดเกนี่ครับ
สวัสดีครับ ลอนนี่มาดากัสการ์ เออไม่ฮะโอเคจบ
กับช่วงที่สามของไม่เจาะไม่เจอครับกับช่วงเจาะลี้ลับวันนี้ครับเราก็อยู่กันในสถานที่เดิม
เจาะลี้ลับ เช่นเคย
ใช่ครับอยู่กับพวกเราสองคนหน้าเดิมๆเช่นเคย
ฝรั่งดอง
สังสังเกตไหมครับว่าพวกเราเนี่ย มีอะไรดีขึ้นอย่างหนึ่ง
ทรงผม
ไม่ใช่ฮะ
หน้าตา
ไม่ใช่ครับ
การเงิน
อืมอันนี้ไม่ใช่เลยครับการเงินเนี่ย
<laughs>
<laughs> อันนี้ไม่ใช่สัวครับ วิธีการเล่าเรื่องของเราเนี่ยจะแปลกขึ้นครับ
ยังไงอ่ะ นี่ไม่เตรียมมาเนี่ย
เราจะ เฮ้ย เราจะให้คุณผู้ชมเนี่ยไปอ่านตรง description เราก็จะเปิดรายการของเราแค่นั้นพอ
เออง่ายดีเนาะ
ง่ายดีใช่ไหม
งั้นก็ฝากอ่านกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันได้นะครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ
ฝากอ่านด้วยนะครับ ครับ
คลิปหน้า
โอ้ย เรามา
เล่นเล่นอีกอะ
วันนี้วันนี้เรามาใน พูดยังไงดีคือผม เราคุยกันมาแล้ว คือผมจะตั้งชื่อมันว่า ความเชื่อจุกจิกของคนสมัยก่อนดีกว่า เรายกมาสักอันหนึ่ง
อืมเพราะมันเยอะนะจุกจิกอะ
ของผม ของผมเนี่ยเกิดกับตัวเองเลยที่บ้านผมเนี่ย ห้ามตัดผม หรือว่าห้ามตัดเล็บวันพุธเด็ดขาด
ทำไมอ่ะ
ผมผมจะเล่าเรื่องราวของผมให้ฟังก่อนนะ พ่อผมเป็นคนดุมาก ตอนประมาณไม่ไม่ถึงสิบขวบผมจำความได้
อือฮึ
คือผมอ่ะ เหมือนเกาผมหรือสระผมหรือเล่นดินน้ำมันหรือเล่นอะไรสักอย่างที่มันแบบสกปรกนิ้วผมอ่ะเออแล้วผมต้องไปโรงเรียนพรุ่งนี้แล้วมันเขามีตรวจระเบียบกันทุกวันพฤหัส
อ่าอ่า
แล้วผมก็จะตัดตัดตัดเล็บผมเนี่ยแหละ
อือฮึ
ผมว่ารู้นะว่าที่บ้านผมห้ามผมก็แอบ คือนึกภาพออกไหมห้องนอนในบ้านหลังหนึ่งนะ
อ่าฮะ
แล้วมันจะมีระเบียงฮะ
อ่า
ก็เดินออกไประเบียงตอนประมาณห้าทุ่ม ไม่ผิดสังเกตเลยใช่ไหมครับ
อืมอืม
<laughs> ก็เปิดออกไปแล้วก็ตัดแก๊กแก๊กแก๊กพ่อตะโกนด่าจากในบ้านทำไรอย่างนี้ ผมตอบว่าอะไรรู้ไหมครับ ผมแม็กกระดาษ
ในกระดาษในกระดาษที่ระเบียง
เสียงนะเสียงเหมือนนะแก๊กแก๊กแก๊ก
อ่าอ่าอ่าเออเหมือนอยู่
ผมโดนเละเลยครับคือเขาเป็นคนที่เคร่งมากเรื่องการตัดผมหรือตัดอะไรสักอย่างเนี่ยวันพุธ
นี่คือ
ด้วยความเชื่อเขาเชื่อว่า
เชื่อ
คือมันมาจากทั้งจีนแล้วก็ของไทยนะ
อืม
แต่ที่ผมฟังจากพ่อผมอะคือ คนทั้งพ่อทั้งแม่เลยเชื่อเหมือนกันเลยคือคนสมัยก่อนช่วงแบบรัตนโกสินทร์อยุธยาอะไรอย่างเงี้ย คือเวลาเขาจะมี นักโทษที่ถูกประหารชีวิตเนี่ยเขาจะต้องทำการประหารชีวิตเนี่ยทุกวันพุธ
อืม
เท่านั้นเลยฮะ แล้วมันก็เลยสอดคล้องกับการที่เขาไม่อยากให้เราเนี่ยตัดผมหรือตัดอะไรอย่างเงี้ยวันพุธเพราะมันจะไปเหมือนกระทบกับบรรพบุรุษบ้างหรือแบบว่าเป็นการเขาเรียก
อ่า
ผมผมต้องพูดคำว่าเซนส์ป่ะ
อ่าอ่าอะไรประมาณนั้น
เออ อะไรประมาณนั้น
อย่างถ้าตัดเล็บนี่คืออะไรนะเหมือนเก็บกระดูกคนตายอะไรอย่างงี้ป่ะถ้าจำมาถ้าเหมือนเคยได้ยินมาคนพูดคนเฒ่าคนแก่เขาพูดเรื่องอะไรอย่างงี้อยู่นะ
อืม
ผมเคยได้ยินนิดนึง
อันนี้ผมไม่รู้ อ่ะคุณมีไหมเรื่องแบบเนี้ยจุกจิกจุกจิก
มีจุกจิกโดนมาหมาดๆเลย
อ่ะว่า
สองสามวันก่อน กวาดพื้นตอนกลางคืนถูพื้นตอนกลางคืนทำความสะอาดห้องตอนกลางคืนอ่ะเอาง่ายๆ
เออ
ผมก็ไม่เอาผมกวาดกวาดอยู่โดนแฟนด่า
เอาเหรอ
เอออยู่ดีก็เอ้าใครสอนให้กวาดพื้นตอนกลางคืน
เอ้า
บอกเอ้าเธอสอนเธอบอกให้เรากวาดห้อง
<laughs>
บอกเอาก็กวาดแล้วยังไงบอกกวาดทำไมตอนกลางคืนก็โดนด่าไปบอกเอ้าทำไมกวาดตอนกลางคืนไม่ได้แล้วเธอมาทำไหมดีกว่าไม่ทำปะ
เออ เออ
ก็เถียงกันไปเถียงกันมาเขาบอกว่า แบบพ่อแม่เขาอะด่าเขามาแบบสอนเขามาตอนเด็กว่าแบบว่าถ้ากวาดพื้นตอนกลางคืนเนี่ยมันเหมือนกวาดเงินกวาดทองจากบ้าน
อ๋อ
เขาว่างั้นนะ
ฮะ
ผมก็
แล้วเรากวาดลมกวาด
โอเคทำไมเธอทำตังตกไว้ที่พื้นเหรอ
เออ นึกออกเหรอ เออ
<laughs> เออแต่คือไม่เอาจริงๆคือมันก็อย่างที่คุณว่า
เออ
จุกจิกความเชื่อแต่จริงๆคือผมว่านะตามถ้าพูดตามหลักอะของผมอะ
ใช่ ใช่ อืม
ทำไมไม่กวาดไม่ถูตอนคืนมันไม่สะอาดปะ อย่างนั้นเป็นตอนกลางวันอะก็เห็นฝุ่นเห็นอะไร กวาดตอนกลางคืนมันไม่รู้เสียงดังป่ะหรืออะไรหรือไม่สะอาดหรือว่า
อ่า ผม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมมองว่าถ้าถ้าผมมองเป็นคนที่เชื่อเรื่องพวกเนี้ย
อืม
ผมก็จะมองว่ามันเป็นเขาเรียกว่าไงกุศโลบายทุกเรื่องเลยนะเกี่ยวกับเรื่องจุกจิก
อ่าฮะ
ผมยกเรื่องตัดเล็บมาก่อนเลยนะย้อนกลับไปนิดนึง เรื่องตัดเล็บเนี่ย มันมีการตัดตอนคืนด้วยนะเว้ย คือเขาไม่ให้ตัดเล็บตอนคืน
อ่าแต่มี
นี่ไม่ใช่วันพุธนะนะคือห้ามตัดเล็บตอนคืนเคยได้ยินปะ
อ่าอ่า เคย
ของคุณรู้ไหมว่ามันเป็นมาไง
ไม่ผมก็โดนมันบ่อยนะคือห้ามตัดตอนกลางคืน
คือตัดตอนกลางคืนเนี่ยเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องบรรพบุรุษเหมือนกันคือถ้าตัดไปแล้วเนี่ยบรรพบุรุษเขาเขาบอกกันมานะครับเท่าที่ผมศึกษามาเนี่ยเขาบอกกันว่าการตัดเล็บตอนกลางคืนเนี่ยจะทำให้บรรพบุรุษของเราเนี่ยอยู่ไม่สุข
งง อืม
แบบเดือดร้อนหรืออะไรอย่างนี้แต่ในอีกทางหนึ่ง เขาไม่อยากให้ คือ ผมต้องยกรูปขึ้นมาคือกรรไกรตัดเล็บสมัยก่อนนะครับ
อ๋อเออใช่
มันไม่ได้เหมือนสมัยนี้มันไม่ได้มันไม่ใช่แบบ
ใช่ใช่ มันมันไม่มีอย่างนี้
มันไม่ใช่ครีมแก๊บอย่างนี้ไม่ใช่เป็นมีดเลยครับ เป็นมีด
หึ มีดธรรมดาเลยเนี่ยนะ
ส่วนมากส่วนมากจะใช่มันไม่ใช่มีดอย่างนั้นหรอก
อ๋อก็แค่มีดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
คือจะเป็น ใช่จะเป็นเป็นมีดเล็กๆที่จะต้องแบบค่อยๆเฉือนเฉือนเฉือนอย่างเงี้ยแล้วตอนกลางคืนคุณก็รู้อยู่ว่าแบบบางทีอาจจะง่วงบ้างเกี่ยวกับเรื่องไฟบ้างสว่างไม่พอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยไม่ให้ตัดตอนคืนเพราะกลัวจะไปบาดนิ้วบาดมือเป็นแผล
อืม มีพลังงานบางอย่าง
อ่า
ดัน
อ่า
ดันใบมีดเข้าไปในเนื้อก็เป็นได้
ใช่
ที่ไหนได้พลังงานนั่นคือความโง่
ครับความประมาท
<laughs> ความซื่อบื้อ
ครับ ก็ประมาณนั้นไป แต่ ผมจะมองอีกมุมหนึ่งนะ ผมมองว่าการกวาดพื้นหรือถูพื้นตอนกลางคืนน่ะมันไม่ดีนะ
อ่า ทำไมอ่ะ
ผมมองว่าตอนคืนเนี่ยมันไม่ใช่เวลาอ่าผมผมพูดถึงคนที่ทำงานเลยนะครับ มันไม่ใช่เวลาของการทำความสะอาดแล้วอะ
อืมอืม
สมมุติคุณตื่นมาตอนเช้า <coughs> คุณเป็นคนทำงานเจ็ดโมง อ่ะหกโมงคุณต้องตื่นมาละตีห้าเลยอะตื่นมาสิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คืออาบน้ำถูกปะ
อืม อ๋อกินข้าว
คุณก็จะเหลือเวลานิดๆหน่อยๆอาจจะเป็นการทำความสะอาดบ้านไปเลยก็ได้
อ่า
แต่การมาทำความสะอาดบ้านตอนกลางคืนก่อนก่อนคุณนอนอ่ะมันก็เป็นการแบบว่า คุณเหนื่อยมันทั้งทั้งวันแล้วปะ
อ่าแล้วอย่างงี้คนทำงานกะดึกทำไงอะ
เออนั่นดิ
<laughs>
ก็อดทำเลย
ก็ต้องลางาน
ต้องลางาน
ลางานมากวาดบ้าน
ครับ
ตาย ตายตายอย่างนี้ชิบหายตายกันหมด
แต่ไอเรื่องเรื่องตัดเล็บตอนคืนเนี่ยผมยังพูดไม่จบนะ
อืมว่าไงครับ
การตัดเล็บตอนคืนเนี่ย คือหนึ่งเลย การตัดเล็บตอนคืนนะไม่ได้เออ
อยู่ปลายลิ้นอะ ถุยออกมาถุยออกมา
ทุย มันช่วยเหรอวะ
<laughs> ช่วยช่วยความเชื่อ
จริงเหรอ ความเชื่อ
เออความเชื่อความเชื่อของกูนั่นแหละ
มึงรู้ป่าวว่าตอนเด็กๆกูโดนเรื่องความเชื่อจุกจิกจุกจิกเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งเลยเว้ยเพิ่งนึกออกเป็นเกี่ยวกับการที่กินเผ็ดเว้ย กูเชื่อสนิทใจเพราะผู้ใหญ่คนนั้นเป็นคนที่น่าเชื่อถือมากเว้ย
อ่า
ผมมาเชื่อถือเขามาก แล้วผมกินเผ็ดผมจำได้เลยมื้อนั้นคือก๋วยเตี๋ยวต้มยำเผ็ดมาก
อืม
เผ็ดจนแบบผมกินน้ำเย็นเข้าไปแบบแล้วมันยังไม่หายอ่ะ
น้ำลายยืด
เขาบอกว่าให้ทำไงรู้วะ ให้เอาลิ้นออกมาเลยให้เอาลิ้นออกมาอย่างเงี้ย แล้วก็ให้น้ำน้ำลายหยดหยดลงมาสามหยดแล้วผมทำตามทุก
อ๋อ
step เลยเว้ยแล้วทั้งโต๊ะฮากากเลย แล้วผมก็ยังไม่รู้ตัวผมไม่รู้ตัวเลยจนแบบตอนโหผ่านมาสักพักหนึ่งอะแบบ
อ่า
หลายนาทีอะเขาก็แบบว่าพูดกันว่าแบบเอ้ยหมาชาร์จอะไรอย่างเงี้ยมาทำอะไร
อ่าอ่าอ่าเออแต่นี่เคยใช่
แล้วผมก็แบบ ผมก็งงมากเลยเว้ยแล้วผมก็แบบไปลองส่องกระจกดูแล้วก็ทำน้ำลายไหลอะ
ยืด
ไอ้เบือกเลยไอ้เบือกเลย
ไหลเยิ้ม เออแต่ผมเคยไปนั่งนั่งยองให้น้ำลายมันยืดอะประมาณห้านาทีเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะหมดวะเมื่อไหร่มันจะหายยืดเฮ้ยแต่ผมเคยแต่มันไม่ใช่ความเชื่อนะแต่ผมอันนี้แนะนำนะ
<laughs> อ่า
ผมเคยทำแค่สองสามรอบเลยถ้าเผ็ดจริงๆอ่ะ
ครับ
เออเคยมีผู้ใหญ่บอกผมมาตอนแรกผมก็ไม่เชื่อเขาบอกให้แลบลิ้นออกมา
ครับ อ่า จริงไง
แล้วก็เอานิ้วอ่ะจิ้มเกลือประมาณเต็มนิ้วอ่ะแล้วก็แปะที่ลิ้นเลย
ครับ อืมคือกบไปเลย
ประมาณเนี้ย ไปเลยคือเอาลิ้นเอาลิ้นเอาลิ้นเอาเอาเกลือป้ายลิ้น
อ่าฮะ ครับ
แล้วมันจะตัดกันเค็มกับเผ็ดแล้วคือน้ำลายจะหายจะหายเหนียวเลย
นี่ถ้าคุณยังพูดเรื่องอย่างเนี้ยผมจะสาวไปถึงเรื่องวิทยาศาสตร์แล้วนะเพราะว่า
เฮ้ยผมผมพูดจริง
คุณมันหักล้างกันไม่ได้ ความเผ็ดคือความรู้สึกไม่ใช่รสชาติ
เฮ้ย ไม่ใช่มันจริงมันเกิดขึ้นกับผมผมแปะปุ๊บเฮ้ย
มันไม่ใช่รสชาติ
เออว่ะ
คุณคิดไปเองหรือเปล่าเพราะคุณเชื่อเขาสนิทใจ
อย่างเงี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวต้องลองเดี๋ยว
คุณรู้ไหมว่าตอนที่ผมทำน้ำลายยืดสามหยดผมคิดว่าผมหายเผ็ดเลยนะเว้ย
อันคุณไม่มีอะไรมาหักล้างอ่ะ
ผมแบบหัก ก็หักล้างด้วยการเอาน้ำลายออก
มันก็เหมือนมันก็เหมือนคุณเอาน้ำมาสาดไฟไงก็ไฟดับไอ้ก็เกลือใส่เข้าไปในลิ้น
มันต้องแบบ
อ่ะเริ่มเริ่มเริ่มอ่ะเริ่ม
อ่ะ
make sense อ่ะ
อ่าโอเค
คนดูว่าไงคนดูอยู่ฝั่งใคร
ไม่แต่
คนดูคนคนไหนเคยลองใครกล้าลองบ้าง
เออ ผมมอง
<laughs> พิมพ์ในคอมเมนต์นะ
ผมว่าวันนี้ทฤษฎีเราเยอะมากนะเรายกมาทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง
จุกจิกไง
จุกจิกมาก
จุกจิก
ผมว่าลองแบบว่าผมว่าคุณผู้คนผู้ชมหรือคุณผู้ผู้ฟังเนี่ยลองคิดตามอะครับแต่ละทฤษฎีที่ผมว่ามาวันนี้มีสี่นะ
อืม
ทฤษฎีไหนบ้างที่คุณโดนกับชีวิตคุณบ้าง เรื่องความเผ็ดเนี่ยต้องต้องมีอ่ะต้องมีอยู่แล้วสักครั้งเรื่องตัดเล็บนี่ก็ต้องมี
สักครั้ง เรื่องตัดเล็บต้องมีอยู่แล้ว
เพราะว่าคนสูงอ่าคนคนเฒ่าคนแก่อย่างเงี้ยเขาจะถือกันมากเลยนะครับ
ใช่ใช่
ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคนไทยเลยนะเรื่องแบบเนี้ย
ถูกต้อง
คุณเห็นปะร้านตัดผมบางที่อ่ะวันพุธปิดนะเว้ย
เอ้ยจริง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 
วันพุธปิด
จริง
เพราะเขาถือถือจริง
อ๋อเขาเขาปิดเพราะอย่างนี้เหรอ
ๆใช่เขาไม่ใช่เพราะปิดเพราะอยากปิด เพื่อเคสเลย
โอ้ผมจำได้เลยบ่อย เกลียดมากเวลาใส่แบบว่าวันวันพุธอะลูกชุดลูกเสือ
อ่า อ่าอ่า
โรงเรียนผมมันจะตรวจผมวันนั้น
อืม
แบบคาชุดลูกเสือแล้วคือร้านตัดผมปิดเอ้า
โอ้โห
นัดกันมาปะเนี่ย
เกม
แล้วมันไม่ได้ปิดร้านเดียวนะ ปิดทั้งซอยอ่ะก็เลยเอ้า
อืม
ไม่เคยอันเนี้ยเพิ่งรู้วันนี้เออวันพุธเออใช่
อืม ใช่หลาย
แสดงว่ามันก็ต้องมี
มันมีความเป็น
น้ำมีนวลมี
ใช่มันมีนะมีนวล ผมว่ามันเป็นความเชื่อที่ต่อทอดกันมานานมากแล้ว
ใช่ใช่
คุณนึกนึกภาพออกป่ะเพราะว่าไอการตัดผมอะไรอย่างเงี้ย เรื่องการห้ามตัดผมวันพุธอะมันมีตั้งแต่อยุธยาแล้วนะเว้ย มันกี่ร้อยปีแล้วอะนึกออกป่ะ
ครับ
ยิ่งความเชื่อมันนานเท่าไหร่อะ เราก็จะยิ่งเชื่อมันมากเท่านั้นนึกออกปะเพราะว่ามัน
มันดูมันดูมันดูเก่าแก่ขลังศักดิ์สิทธิ์
ทำมานานแล้ว มันดูเออมันดูตำนานมันดู
ยิ่งจากปากเอ่อคนเฒ่าคนแก่จริงๆเลยอย่างเงี้ย
ใช่ครับประมาณนั้น
อืม
ก็วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
โหวันนี้ได้ไปเยอะวันนี้คุยกันเยอะอยู่นะ
ได้ไปเยอะ ก็ผมฝากให้คุณผู้ชมเนี่ยลองคิดตามแล้วก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ
ใช่คอมเมนต์คอมเมนต์ลูกเออผมอยากให้คนดูคอมเมนต์ไอ้เรื่องวิธีไอ้แก้เผ็ดอ่ะ
ใช่ อ่ะ
ใครมีวิธีแก้เผ็ดพิสดารหรือว่าอะไรใช้ได้ผลหรือว่าใครเคยลองแบบผมอย่างเงี้ยเรื่องเกลืออย่างเงี้ย
อ่า
ลองเม้นใคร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 ลองแบบผมอะเม้นได้ผมอยากผมอยากคุยกันในคอมเมนต์
หรือแบบ หรือว่า หรือจะมาบ่นก็ได้นะว่าแบบโดนพ่อแม่ด่าเหมือนกันกวาดพื้นตอนกลางคืนโดนไล่ออกจากบ้านเลยอย่างเงี้ยก็แบบแชร์กันได้นะครับ
อ่า ได้ครับได้
เราเราผมผมว่ามั่นใจเลยว่าผมอ่านชัวร์เพราะว่าผมชอบอ่านเรื่องราวของคนอยู่แล้วตลกเนี่ย
ใช่ผมอยากคุยกันในคอมเมนต์นะครับ
ครับผมก็วันนี้นะครับรายการไม่เจาะไม่เจอก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็วันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วย
ธูปเทียนพนมครับ
ครับผมแล้วก็ ฝากด้วยนะครับติดตามเรานะครับจริงๆเลยนะครับ
ครับผมลงคลิปทุกอาทิตย์นะครับ
ติดตามด้วยความ ผมอยากจะฝากด้วยจริงๆของใจผมเลยนะคือ ติดตามเพราะว่าคุณอยากจะติดตามเราครับไม่ใช่ว่าถูกเรา
ครับ
force ถูกเราบังคับ ถูกคำพูดปลุกปั่นจากพวกเราผมอยากให้พวกคุณ
ใช่
เนี่ยฟังพวกเราพูดกันหรือว่าดูรายการมาตั้งแต่แรกนะ
มีเอ่อข้อตำหนิผิดพลาดอะไรก็ช่วยบอกกันด้วยนะครับอยากอยู่ด้วยกันนานๆ
ใช่ครับผม ครับ
ไม่อยากรีบไปเลย
ครับผมก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เหมือนเดิมนะครับ
กดกระดิ่งนี่จะเป็นบุญพวกผมมากเลย
อย่าระวังโดนฉกนะครับกระดิ่ง
โอ้โหนั่นมันงูหางกระดิ่ง
เอาละครับผมว่าวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับไม่เจาะไม่เจอนะครับผม
เยอะอยู่นะวันนี้
ใช่วันนี้ได้สาระไปเยอะเลยนะครับ
ครับ
ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยเนาะ
สปอนเซอร์หลักนะครับธูปเทียนพนมครับ
ครับผมวันนี้ผมรอนนี่ครับ
แล้วผมก็ริชาร์ดเกียร์นี่
ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป
หายตัว
ทำท่าแบบอลังการดิ
อลังการยังไงไล่คาถา <laughs> ชิบหาย <laughs> หายยังไงอะ
เหมือนดูขัดอยู่เลย